นายมนรัตน์ รัตนสุคนอธิบดีกรมการปกครองมีคำสั่งย้ายบุคลากรดังนี้นะคะว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสิทธิชัยไทยเจริญนายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนายสุกิจมีพริ้งนายอำเภอท่าฉางค่ะว่าที่พันตรีธินกรทองศิลป์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนายสิทธิพรหมั่นชัยปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอท่าฉางให้ไปช่วยราชการกองการเจ้าหน้าที่กรมการปกครองตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการย้ายข้าราชการฝ่ายปกครองกรณีจับบ่อนการพนัน นับเป็นครั้งแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้จะย้ายเฉพาะข้าราชการตำรวจเท่านั้นครับสาเหตุที่มีการย้ายข้าราชการฝ่ายปกครองถูกมองว่าเป็นเพราะบ่อนกลางเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นบ่อนขนาดใหญ่มาก นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักงานสอบสวนและนิติการกรมการปกครองบอกว่าปฏิบัติการศรีสุราษฎร์มีทรัพย์สินเงินสดที่ยึดได้มูลค่ากว่า10 ล้านบาทครับปฏิบัติการบุกจับบ่อนของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองพร้อมกับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่นำกำลังบุกเข้าไปจับบ่อนขนาดใหญ่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้หลังจากได้รับข้อร้องเรียนครับว่ามีบ่อนขนาดใหญ่เข้ามาเปิดในพื้นที่
จากการตรวจสอบค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบบ่อนแห่งนี้เพิ่งจะย้ายมาเปิดใหม่ได้เพียง 1 วันนะคะมีขนาดพื้นที่มากกว่า 1 ไร่อยู่ในเขตตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีสามารถจุนักพนันได้กว่า 1,000 คนมีประตูเข้าออกทางเดียวมีคนคอยดูต้นทางด้วย 3 คนและตรวจตราผู้เล่นหน้าใหม่ภายในบ่อนห้ามใช้โทรศัพท์อย่างเด็ดขาดจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่จับกุมนักพนันได้ 102 คนรถยนต์ 63 คันจักรยานยนต์ 52 คันพร้อมอุปกรณ์การเล่นการพนันหลายรายการนะคะและยังพบปืนออโตเมติก 2 กระบอกเงินสดอีกจำนวนมากในรถยนต์ค่ะจึงประสานพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีในการเข้าอายัด